มันตื่นมาตอนเช้าก็ชา ชาเลยเหรอ ชาเลยใช่ไหม
ชาเลยครับชาเลยครับ
ชารู้สึกชาเลยเนาะ
ครับผม
โอเค แล้วก็ชาที่น่องเนาะ
ชาที่ห้องครับ
ชาที่น่อง ส่วนสะโพกเนี่ยมันจะปวดตอนตอนยืนตอนเดินมั้งใช่ไหม
สะโพกจะปวดตอนยืนบางทีนั่งก็ปวดอยู่ครับ
อ่า อ๋อ นั่งก็ปวดเนาะนั่งคือนั่งนานใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่งนาน
คือก็นั่งก็นั่งนานนะบางทีก็นั่งนาน
นั่งนานยืนนานอะไรอย่างนี้เนาะมันจะปวดเนาะ
ครับผม
แต่ขานี่ชาตลอดใช่ไหม
ขานี่คือชาตลอดครับ
ชาตลอด
ครับ
ไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ มา มา มากี่ปีแล้วนะ ที่เจอ
อ่าน่าจะสามปีนะครับคุณหมอใช่ครับ
สามปีก็คือเจอว่าเป็นหมอนรองกระดูกหลังเนาะ
ใช่ครับ
แล้วทีนี้เนี่ย
ใช่ครับ
แล้วเราไปรักษาที่ไหนมามั่งครับ
ผมไปไปเยอะเหมือนกันนะครับไป
อ่า
ทั้งภาคอีสานภาคเหนือก็ไป
<laughs> อ๋อ ไปดึงหลังไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไปดึงหลังดึงข้อจัดกระดูกอะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับ แต่ว่ามันมันมันไม่ดีขึ้นเนาะ
ก็ไม่ดีขึ้นครับ
อ๋อ ไม่ดีขึ้นเนาะ เออ แล้วอันเนี้ยหลังจากทำครั้งแรกไปอ่ะ มันก็เบาขึ้นใช่ไหม
ทำครั้งแรกก็เบาขึ้นครับ
เบาขึ้นระดับหนึ่งเนาะ
ครับผม
แล้วก็พอดีเราทิ้งช่วงห่างไปนาน
ทิ้งช่วงห่างใช่ครับ
<laughs>
ว่าอยากมารักษาแบบจริงจังนะอยู่ไปก็ทรมานแล้วก็ไม่รักษาสักทีครับ
ทรมานเนาะ
ใช่ครับทำการทำงานก็ไม่ได้เสียการเสียงานนะครับ
โอ้กระทบกระทบกับงานแล้วใช่ไหม กระทบแล้วเนาะอืมอืม
เยอะนะครับเยอะนะครับกระทบถึงงานนะครับเพราะว่าเราทำงานได้ไม่เต็มที่เพราะว่างานปกติผมทำงานเกี่ยวกับยกของอยู่แล้ว
อืม อ่า โอ้อันนี้แบบ
คือยกของก็เช็คว่า
เต็มเต็มอ่ะ
มันมันก็ไม่หนักเท่าไหร่แต่ว่าจำเป็นต้องยกอะไรเงี้ยครับก็ต้องไปช่วยเขา
อ่าอ่า ครับแต่ตอนนี้เราก็ใส่เข็มขัดช่วยแล้วเนาะเวลายกเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ตอนนี้ผมหลีกเลี่ยงนะครับยกของหนักคือสองโลผมไม่แตะแล้วผมยกแค่เบาๆเลยครับเพราะว่าผมบอกพี่ที่ทำงานหมดแล้ว
เลี่ยงเนาะ โอเค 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 อ่า
ครับ
ก็ดีแล้วโหแต่บางคนเป็นอันเนี้ยต้องจากก่อนทำเนาะ
ลองถามเยอะนะครับคุณหมอครับ
อืมว่าจากก่อนทำเยอะเลยทุกทีมันก็ไม่ขัดอยู่แล้วมั้งขัดไหมหรือมันแต่เราจะรู้สึกแค่มัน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 ล้าๆมันไม่ไม่บะมันไม่โล่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า ใช่ครับอ่า
เออโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงเนาะ
ได้ครับคุณหมอครับ
ครับอ่ะ คุณนทีนะโอเคคุณอ่ะคุณนทีมาจากรังสิตเนาะ
ครับ มาจากรังสิตครับ
อันนี้มาเป็นครั้งที่สามเนาะ
ครั้งที่สามครับ
ครับก่อนที่จะมารักษาที่นี่มันเจ็บเจ็บที่ไหนมั่งครับ
ก็หมายถึงว่าอาการนะครับ
ครับใช่ใช่
ก็ปวดสะโพกนะครับร้าวลงขาครับ
ปวดสะโพกร้าวลงขาเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเราไปไปหาหมอแล้วเนาะ
ก็ไปหาหมอมาแล้วครับ
หมอหมอเอ็กซเรย์ใช่ไหมครับ
เอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ ครับเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
ครับ หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทข้อที่เท่าไหร่
ใช่ครับ อ่า แอล สาม กับ ห้า ครับ
L สาม กับ L ห้า แสดงว่า
ครับผม
L สาม L สี่ กับเอ่อ L ห้า S หนึ่ง เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออโอเคแล้วแล้วหมอคุณหมอให้ทำไงกายภาพเหรอหรือว่าให้ทำยังไง
ก็ที่แรกหมอนัดผ่าเลยครับ
อ๋อหมอนัดผ่าเลยเหรอ
ใช่ครับ ครับผมหมอดูฟิล์มแผ่นฟิล์มครับหมอนัดผ่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าโดยที่ว่าผมไม่อยากจะผ่าอะไรเงี้ยครับ
อ๋อโอเค อ๋อครับ อ๋อโอเค อ่า
ขอมารักษาแบบนวดดูก่อนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับแล้วเราไปไปที่ไหนมามั่งก่อนที่จะมาถึงที่นี่
ก่อนที่ว่าจะมาเจอคุณหมอนะครับผมไปนวดแถวภาคอีสานก็ไปครับยโสอะไรเงี้ยครับ
ครับครับ ครับ อ๋อครับครับ
ไปนวดมาหลายที่เหมือนกันนะครับ
ครับครับแต่ว่ามันมันไม่ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงเหรอหรือว่ายังไงครับ
ก็ผมว่ามันยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
อ๋อไม่เปลี่ยนแปลงเนาะ
ใช่ครับ ครับผม
ครับแล้วก็พอมาที่นี่นี่มันเปลี่ยนแปลงไหม
ก็มาที่นี่เปลี่ยนแปลงเยอะเลยครับจากที่ว่าเราลงขาหนักก็
อา ครับ
ครับผมก็เบาเยอะมากครับ
เอ่อ
ครับ
มันความรู้สึกเปลี่ยนแปลงนี่ตั้งแต่ครั้งแรกที่มาเลยไหมหรือว่า
ก็ตั้งแต่ครั้งครั้งแรกครับที่มาครับ
ตั้งแต่ครั้งแรกเลยเนาะแต่ไปที่อื่นมันเรารู้สึกว่าไม่เปลี่ยนใช่ไหม
ครับ ไปที่อื่นยังไม่เปลี่ยนครับยังไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเนาะโอ้ดีเลยแล้วพอมาครั้งที่สามเนี่ยความถี่กับความรุนแรงมันมันห่างไปเยอะหรือยัง
ครับผม ห่างเยอะเลยครับทางอีสานนี่ห่างห่างเยอะมากเลยครับ
ห่างไปเยอะเนาะ ก่อนหน้าเนี่ยก็คือทั้งปวดทั้งชาเลยเหรอ
ใช่ครับทั้งปวดทั้งชาเดินเดินไกลก็ไม่ไม่ได้ครับ
ทั้งปวดทั้งชา อาชาที่น่องใช่ไหมชาหรือชา
ก็ใช่ครับชาที่น่องเลยครับ
ชาที่น่องอ๋อเดินเดินไกลนี่เดินได้สักเท่าไรที่มันจะมีอาการ
ไม่อ่าไม่ถึงร้อยเมตรอะครับเดินใช่ครับ
ไม่ถึงร้อยเมตรเนาะแล้วตอนนี้เราใช้เดินได้หรือยัง
ก็เดินได้ก็เกือบปกตินะครับตอนนี้ใช่ครับ
อ๋อเดินได้เกือบปกติก็คือใช้งานได้โดยที่ไม่ไม่ชาแล้ว
ใช่ครับ
มันจะมามีอาการบ้างเป็นบางครั้งเฉยๆเนาะ
ต้องมีต้องมีบ้างเป็นบางครั้งครับ
อาโอเคแต่ว่าตอนเนี้ยเราก็กดคลายเองเป็นแล้วเนาะ
เป็นแล้วครับเป็นแล้วครับตอนนี้ผมกด
พอมีอาการกดคลายก็เบาขึ้นใช่ไหม
เวลามีอาการอาการชาผมก็จะกดเองอะไรเงี้ยครับ
โอ้ดีเลยครับอา ดีเลยดีเลยได้มาเยอะแล้วแล้วก็ช่วงนี้เราก็ต้องประคองไว้ก่อน
ใช่ครับ
ประคองหลังไว้ก่อนเนาะเพราะคีย์หลักคือหลังมันยังมันมันยังไม่เสถียรเนาะ
ครับ
แล้วมันก็จะแข็งแรงขึ้นตามเวลาโอเค
ครับคุณหมอ
พอใจการรักษาไหมครับ
พอใจมากเลยครับ
<laughs> เนาะงั้นมันก็เดี๋ยวเราไปสังเกตอาการ
ครับ ได้ครับ
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าอ่าอีกครั้งหนึ่งจะมาเมื่อไหร่ก็ทักมา
ได้ครับ
เนาะเออ
ครับเดี๋ยวก่อนครับ
โอเค อ่ะได้ครับโชคดีครับสวัสดีครับเฮ้ยขออนุญาตเอาคลิปลงในเพจนะครับ
ครับสวัสดีครับ ได้ครับ
อ่าขอบคุณครับ